สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำการล็อกเมลใส่ไลน์ไว้นะครับผมนะ ล็อกเมลใส่ไลน์นี่หมายความว่าคือ เราจะเวลาเราใช้ไลน์บน พี ซี ในโน้ตหรือโน้ตบุ๊กก็ตามเนี่ยเราเวลาเราจะใช้ไลน์บน พี ซี เราต้องเอาโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยไปสแกนที่ คิว อาร์ Code ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เราตลอดถูกไหมครับ ทีเนี้ยถ้าเราล็อกอินเมลไว้เนี่ยมันจะให้ใส่แค่รหัสนะครับผมให้ใส่แค่รหัส ใส่เมลเข้าไปใช่ไหมบรรทัดแรกที่หน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็ใส่รหัสแล้วก็ล็อกอินเข้าใช้ไลน์เราได้แล้วนั่นเองนะครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีวิธีการนะครับล็อกอินเมล แบบไหนนะครับจะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนที่จะไปทำเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็อยู่ที่หน้าโทรศัพท์มือถือของเรานะครับให้เราไปที่เอ่อ Play Store นะแล้วก็ไปพิมพ์คำว่า ไลน์ เนาะ ลองดูซิ L I N E ไลน์ นะครับผมนะ ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ นะถ้าใครยังไม่ล่าสุดก็ลองไปอัพลองดูนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ของเรานะครับผมนะ ก็นะครับปกติมันจะอยู่หน้าแชทเนาะให้เราไปที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ ก็ให้ไปที่ สักครู่นะโอเคให้ไปที่ตั้งค่าตรงนี้ตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับคลิกนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าบัญชีตรงนี้นะครับผมนะ อ่าทีนี้มันก็จะ ถ้าใครล็อกอินเบอร์โทรไว้แล้วก็จะมีเบอร์โทรเนาะแล้วก็รหัสผ่านนะครับใครที่มี ตั้งรหัสผ่านมาแล้วก็จะมีรหัสผ่านนะครับผมนะทีนี้อีเมลเนี่ยยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับให้เราไปที่ตรงนี้อีเมลเนี่ย ลงทะเบียนตรงนี้นะครับคลิก นะครับ ทีนี้มันก็จะให้เรานะครับโปรดใส่ อีเมลของเรานะครับผมนะก็ใส่อีเมลได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่อีเมลแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับทีนี้ก็ใส่เมลของเราเป็นที่เรียบร้อยเมลที่เราใช้ปัจจุบันนะนะก็ทำการคลิกนะครับต่อไปเลยนะครับคลิกนะครับ ทีนี้มันจะส่งรหัสไปที่เมลของเรานะครับผมนะ จะส่งรหัสไปที่เมลของเราก็ให้ดูรหัสก่อนนะครับ อ่า รหัสมาแล้วนะครับ อืมสักครู่นะ รหัสหนึ่งเจ็ดศูนย์สามนะครับผมหนึ่งเจ็ดศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดศูนย์สามนะครับ โอเคมันจะบอกว่าลงทะเบียนแล้วเนาะ อ่ะลงทะเบียนเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ มีแค่นี้เลยนะครับการลงทะเบียนอีเมลของเรานะครับก็ถ้าใครยังไม่ได้ตั้งรหัสผ่านก็ลองไปตั้งลองดูก็ได้นะครับผมนะ อ่ะทีนี้นะครับก็ไปลองที่อ่า พี ซี เราเลยนะครับผมนะว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้า พี ซี ของเราแล้วนะครับสลับมาหน้า พี ซี ก่อนนะหน้าก่อนนั้นนะครับ ใครที่นะครับลงทะเบียน ไลน์ ไว้แล้วนะครับหน้านี้นะ หน้านี้นะสำหรับใครที่ลงทะเบียน ไลน์ ไว้แล้วเนาะ ก็ จำรหัสไลน์ให้ได้เนาะตรงรหัสผ่านเนี่ยตรงนี้นะอ่า จำรหัสผ่านไลน์ให้ได้นะครับ ก็ถ้าใครจำไม่ได้ก็เข้าไปเปลี่ยนนะครับผมนะ โอเคทีนี้นะครับ ให้เราใส่อีเมลที่เราลงทะเบียนกับไลน์เราไว้นะครับก็ขออนุญาตใส่อีเมลแป๊บหนึ่งนะครับผมนะโอเคครับตอนนี้ก็ใส่เมลเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใส่เมลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราใส่รหัสผ่านไลน์เรานะครับผมนะโอเคใส่รหัสผ่านแป๊บหนึ่งนะครับโอเคใส่เมลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผมนะคลิกนะครับ โอเคมันจะบอกว่ายืนยันเข้าสู่บน พี ซี นะครับคุณต้องการยืนยันตัวตนบนเวอร์ชัน ไลน์ ไหมมันก็จะบอกรหัสตรงนี้นะครับให้เราไปที่ ไลน์ ของเราเลยนะครับผมนะ ไลน์ ของเรามันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะเนี่ยคุณต้องการใส่พินหรือไม่เนี่ยมันจะบอกว่ามันจะเด้งมาแบบนี้ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้าให้เราใส่รหัสผ่านให้เราเอาหน้าอ่ารหัสผ่านบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยกรอกเข้าไปในนี้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมทำการกรอกก่อนนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า เก้า หกนะผมนะโอเคทีนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรายืนยันตัวตนนะครับผมคลิก อ่าทีนี้ก็ ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะเด้งมาคุณมีการเข้าสู่ระบบบน พี ซี นะผมนะก็ยืนยันตัวตนแล้วนะให้เรากดตกลงเลย อ่าเรียบร้อยเห็นไหมครับก็จะเข้าระบบ พี ซี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะทีนี้นะครับมาดูบนหน้าจอเรานะครับบนหน้าจอ พี ซี เรานะครับ อาจจะกดขยายหน้าจอก็ได้จะกดย่อลงมาก็ได้นะครับผมนะใครจะทำหน้าจอใหญ่หน้าจอเล็กก็ลองเอาไปปรับลองดูนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ อ่ะแบบนี้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็แชทได้นะครับเห็นไหมมีรูปอะไรต่างๆนะครับที่ส่งกันมานะครับก็พิมพ์ข้อความส่งกันเลยสะดวกสบายนะครับผมเวลาเราทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับ ก็ลองออกจากไลน์ใหม่นะครับ X ออกนะครับทีนี้จะลองเข้าสู่ระบบใหม่นะครับผมนะ อ่าลองเข้าสู่ระบบไลน์ใหม่อีกครั้งนะครับคลิกขึ้นมานะครับ อ่าสักครู่นะ อืม อ่าทีนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองจะลองออกจากระบบก่อนนะออกจากระบบ อ่าล็อกไลน์ช่วยเหลือตั้งค่าออกจากระบบนะครับตรงนี้ปุ๊บออกจากระบบอ่าทีนี้ ออกจากระบบแล้วนะมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ อ่าเราลองใส่รหัสผ่านไลน์เราลองดูนะครับผมนะ โอเคทีนี้ใส่รหัสผ่านแล้วเนาะก็กดเข้าสู่ระบบ อ่ามันก็จะเข้าได้เลยนะครับก็ไม่ต้องสแกนแล้วนะครับผมนะ มันก็จะเข้าได้เลยนะครับไม่ต้องสแกนแล้วนะทีนี้นะครับ ก็ถ้าใครจำรหัสผ่านไลน์ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านนะผมนะก็กดเข้าไปตรงรหัสผ่านแหละมันก็จะให้เปลี่ยนนะถ้าใครทำไม่เป็นเดี๋ยวผมทำคลิปสอนแล้วกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการล็อกอินนะครับล็อกอิน ไลน์นะครับผมนะล็อกอินไลน์ใน พี ซี นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะตัวนี้ไหม คิว อาร์ code เนี่ยมันจะมันจะเด้ง คิว อาร์ code ขึ้นมาเราก็จะได้มากดเข้าไลน์มาสแกน คิว อาร์ code ตลอดอะไรเงี้ยทีนี้ก็เรามีเมลอยู่แล้วใช่ไหมเราก็กรอกรหัสผ่านปุ๊บเข้าสู่ไลน์ได้เลยนะครับ เข้าสู่ คอมพิวเตอร์เราได้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการล็อกอินเมลใน ไลน์ เอาไว้ใช้ในคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กของเรานั่นเองนะครับผมนะก็มีประมาณนี้ใครทำได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับอ่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ